สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ โอ๋ดั้มซิ่งนะครับ นี่เมื่อคืนนี้ฝนถล่มหนักครับดู วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะฝนตกอีกหรือเปล่านะครับ นี่ จบกันเลยครับน้ำโอ้โหเต็มบ่อเลย เมื่อคืนก็กั้นน้ำกันครับเมื่อคืนนี้ดู ถ้าเราไม่กั้นไว้ตรงนู้นนะครับมาอีก แน่นอน ตอนนี้น้ำก็มันกำลังไหล วิ่งไม่ได้แล้วหกล้อเรา จบข่าวครับ โอ้บรรยากาศโอ้ยน้ำ อยู่น้ำ เต็มสระเลยครับนี่ โอ้ตอนนี้ชาวนาก็ดีใจแถวนี้ครับ น้ำเต็มเลย จากนั้นก็เอาแมคโครมาจอดตรงนี้ครับ เดินไปไหนก็ยากครับมันแฉะไปหมดเลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าอาจารย์ออสกับอาจารย์นุก็จะวางแผนกันแบบไหนนะครับ โอ้โหน้ำ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ออกหน่อยเร็ว โอ้ตรงนู้นนะก็ดึง slope ก็พังหมดเลยตรงนู้นครับมุมนู้น นะครับมองไกลๆนี่เห็นรอยเลยครับนี่ หนึ่งสองสามสี่จุดครับ เนี่ยดินก็เหลือแค่นี้เองครับนี่โอ้ย ทางลงนี่ทางรถหกล้อลงนี่ โอ้โห โอ้เสียงน้ำไหล ไปดูสิ ดูครับทางอือหือ นี่ทางหกล้อวิ่งครับนี่ ตายตายตาย ดูครับ เซาะพังมาแล้วน้ำเต็มเลยครับ ทางหกล้อวิ่งครับดูน้ำข้างล่าง น้ำก็ขังเต็ม ทางนู้นก็กั้นเมื่อคืนครับถ้าไม่กั้นเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยเต็มบึ้บเลย น้ำไหล โอ้มาแล้ว ออกนานมันเนาะพระอาทิตย์เราเนี่ย ดูครับเป็นโพรง จะพาไปดูเป็นโพรงเลย นู่น ดูครับ เซาะเป็นโพรงหมดเลย นี่ครับ เซาะทางรถวิ่ง เรียบร้อยครับจบข่าวครับแบบนี้ หกล้อคงจะวิ่งไม่ได้นะครับผมนี่ ค่อยคิดกันค่อยๆสู้กันไปครับ ฝนอย่าเพิ่งตกเด้อให้พวกผมทำงานเสร็จก่อนเด้อค่อยตก โอ้โห น้ำ อาทิตย์ก็ออกหน่อยเดียวเองเลย อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามครับโอ๋ดั้มซิ่งด้วยครับผมนะครับ ก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆครับอัปเดตหน้างานตลอดครับผมนะครับ สวัสดีครับ ออกแล้วออกแล้วพระอาทิตย์ออกแล้ว